ทุกคนร้านนี้เป็นร้านใหม่นะครับ ร้านกาแฟอยู่อยุธยานะครับ คนเยอะมาก ดูคนนี้ ดูคนนี้ เฮ้ยทำจริงเหรอเนี่ย โอ้โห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 
มาแล้ว
มาแล้วครับผม
โอ้ยกำลังจะหายเหนื่อยเลย
เอ้ย
เจอหน้าเหนื่อยอีกแล้ว
ไม่ได้
โซโยเดียนะครับ สั่งตั้งแต่4 โมงเย็น5 โมงเพิ่งได้นะครับ
ดูคนเยอะก่อนคนเยอะมาก คนเยอะมาก
โปรโมชั่น ได้เลยได้เลยได้เลย
ครับหน้าตาฝรั่งมาก
พี่ว่าพี่หล่อปะ
พี่ไม่ค่อยหล่อแต่พี่น่ารัก
ทำไมคาวาอี้จังเลยครับเนี่ย
จากที่เคยเย็น
โอเค are you ready?
เออจะอะไรแต่วเอเอวเอเอวเอเอ ไม่เกลียดกันสิ
ลูกสาว
รักกัน
กับคุณแม่
อย่าตาขวางใส่กัน
หนูกลับมาก่อนลูก ไปตามเพื่อน ไปตามเพื่อน กลับมา กลับมา